Advertorial Marketing ต่างกันกับ Influencer Marketing Influencer Marketing จะเป็นโหมดของขึ้นอยู่กับคนเนาะขึ้นอยู่กับคนนะครับ แต่ Advertorial นะครับมันจะขึ้นอยู่แพลตฟอร์ม ท่านไปหาบล็อกธุรกิจเกี่ยวกับแฟชั่น พูดถึงแว่นของท่าน พูดถึงร้านของท่าน ลองไปจับดูว่าอะไรที่มันสามารถที่จะจับกับ ร้านของท่านได้ นะครับเอาง่ายๆ ถ้าอยู่เป็นงานของที่เรามองหน้าของที่เป็นตัว location marketing เนาะนะครับ บล็อกประจำจังหวัด เว็บไซต์ที่เป็นประจำจังหวัดเหล่านั้น ไปคุยเขาอย่างเงี้ยทำได้นะครับ พูดถึงนำเสนอร้านค้าของเราเขามาดีวงรีวิวต่างๆนะครับ สามารถทำได้นะครับ แนะนำให้ทำด้วยนะครับ ตัวต่อมาครับก็คือ Event Marketing จัดอีเวนต์อย่างเรามาอย่างเงี้ยมีอีเวนต์เนาะนะครับ เรามีอีเวนต์บนโลกออฟไลน์ แต่เราได้เชื่อมโยงไปออนไลน์ไหมครับ ก่อนเรามาจัดเราได้ทำอะไรให้ลูกค้ารู้ไหมครับ หรือเราจัดแล้วเรามีการยกให้ลูกค้าเห็นหรือเปล่าครับบนโลกออนไลน์ อันนี้ก็ต้องทำเนาะนะครับขณะเดียวกันครับก็ต้องหากิจกรรมอะไรต่างๆ เล่นกับลูกค้า บนโลกออนไลน์ด้วยนะครับ โอเคนะตัวต่อไปก็คือ advertising ก็คือการโฆษณานะท่านก็จำเป็นต้องมีการวางแผนเรื่องการลงโฆษณาต่างๆ ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะจัดสรรงบประมาณไว้เลยนะครับ Game marketing นะครับ ผมไม่ใช้คำว่าที่เป็นพวก พวก Metaverse อะไรพวกนี้นะมัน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 ดูยังไกลๆนะครับ แต่เราสามารถ นำร้านค้าของเราเข้าไปอยู่ในเกมต่างๆได้นะครับ หรือการเล่นเกมเล่นกิจกรรมต่างๆ บนโลกออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ สุดท้ายนะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับพยายามมองทุกอย่างเป็น seamless หรือการตลาดแบบไร้รอยต่อ จากออนไลน์ ไปออฟไลน์ จากออฟไลน์ ขึ้นมาโลกออนไลน์ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างนะครับ ให้เพียงพอนะครับ